สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ผมก็จะมานำเสนอการเกานะครับ หรือว่าการ picking นะครับผมเป็น 4 คอร์ดนะครับ4 pattern เล็กๆนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆนำไปฝึกนะครับ เล่นกันนะครับ สนุกๆนะครับสำหรับผู้ที่เริ่มต้นที่อยากฝึกเกานะครับ ฝึก picking กีตาร์นะครับ ชอบการเล่นแนวนี้นะครับผมวันนี้นะครับก็มีคอร์ดมีการฝึกมาแนะนำให้ฝึกนะครับ4คอร์ดนะครับ แค่4คอร์ดเองนะครับ การเกาจะต่างจากการใช้ pick นะครับ การใช้ pick จะไม่เหมือนการเกานะครับ เพราะว่าการเกาจะใช้มือขวานะครับเล่นนะครับ นิ้วนะครับ เกาสายนะครับ คนที่ฝึกใช้ pick นะครับ แต่ไม่เคยฝึกเกาฝึก picking นะครับ จะไม่สามารถเล่นการเกาออกมาได้ดีได้เพราะนะครับผม วันนี้นะครับ ผมมี 4 คอร์ดนะครับ แค่ 4 คอร์ดนะครับ มาแนะนำให้เพื่อนๆได้ไปฝึกเกากันนะครับ ผมเพื่อเพิ่มทักษะในการเกาสำหรับผู้ที่เริ่มต้นนะครับ ผมผู้ที่สนใจในการ picking นะครับ มาดูกันเลยนะครับ ผมช้าๆนะครับ คอร์ดแรกนะครับจะเป็นคอร์ด G นะครับ คอร์ด G นะครับก็จับแบบนี้เลยนะครับ แบบที่เราเคยคุ้นเคยนะครับ แต่ว่าผมจะเพิ่มโน้ตเข้ามานะครับ ที่สาย2นะครับ ช่อง3นะครับ ใช้นิ้วนางนะครับ กดนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับคอร์ด G นะครับ คราวนี้มาดูการ picking นะครับ เริ่มที่สาย6นะครับ สายแรกนะครับ ใช้นิ้วโป้งนะครับ ดีดสาย6นะครับ ต่อไปนะครับ ใช้นิ้วกลางนะครับ ดีดสาย3ครับ แล้วก็สาย2ใช้นิ้วกลางนะครับ ใช้สาย3นะครับ ใช้นิ้วชี้นะครับ โทษทีนะครับ เอาใหม่นะครับ สาย6ใช้นิ้วโป้ง สาย3ใช้นิ้วชี้ สาย2ใช้นิ้วกลางนะครับ6 3 2นะครับ ต่อไปนะครับ ขึ้นมาที่สาย3เหมือนเดิมนะครับ ใช้นิ้วชี้เหมือนเดิม แล้วก็ต่อไปนะครับ ลงไปที่สาย1ครับ ใช้นิ้วนางนะครับ แล้วก็ขึ้นมาที่สาย3นิ้วชี้ สาย2นิ้วกลาง แล้วก็ขึ้นมาจบที่สาย3นิ้วชี้นะครับ แล้วก็กลับมาที่สาย6ใช้นิ้วโป้งนะครับ ก็จะวนอยู่แบบนี้นะครับ นิ้วแต่ละนิ้วนะครับ ชี้กลางนางนะครับ จะวางอยู่ในตำแหน่งของมันเลยนะครับ จะเป็นบล็อกของมันนะครับ นิ้วชี้ก็จะวางอยู่ในตำแหน่งสาย3นะครับ นิ้วกลางจะวางตำแหน่งสาย2 นิ้วนางจะวางตำแหน่งสาย1นะครับ ก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ ดูนะครับมือขวานะครับนะครับ จะคลองสายใครสายมันเลยนะครับ ช้าๆนะครับ 6 3 2 3 1 3 2 3 แล้วก็กลับมาที่ 6 เหมือนเดิมครับนะครับ อันนี้ก็คือคอร์ดแรกนะครับ จะเล่น2รอบนะครับ 6 3 2 3 1 3 2 3 อันนี้ก็คือครบรอบแรกนะครับ วนกลับมาสาย 6 นับเป็นรอบ2นะครับ 6 3 2 3 1 3 2 3 รอบที่ 2 6 3 2 3 1 3 2 3 นะครับ อันนี้ก็คือคอร์ดแรกนะครับ ต่อไปนะครับเป็นคอร์ดที่2นะครับ จะเพิ่มคอร์ด G นะครับ แต่ว่า on ตัว F sharp นะครับ on เบสเข้ามานะครับ ก็จะจับแบบนี้นะครับ ก็จะถอยออกสาย 6 นะครับ จะถอยออกไปครึ่งเสียงนะครับ ก็จะอยู่ที่ช่อง 2 นะครับ ใช้นิ้วชี้นะครับ จับนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ สังเกตว่านิ้วข้างล่างนะครับ จะอยู่เหมือนเดิมนะครับ เพียงแค่เปลี่ยนแค่สายเบสเท่านั้นนะครับ คอร์ดแรกอยู่อย่างนี้ครับ คอร์ด2ย้ายจากช่อง 3 นะครับ สาย 6 นะครับ มาไว้ที่ช่อง 2 ครับ ใช้นิ้วชี้ก็จะเป็นคอร์ด G on F sharp นะครับ ต่อไปการเกานะครับ การ picking นะครับ ก็เหมือนเดิมเลยนะครับ เหมือนกันกับคอร์ดแรกนะครับ 6 3 2 3 1 3 2 3 นะครับ เหมือนกันเลยนะครับ 6 3 2 3 1 3 2 3 แล้วก็กลับมา 6 6 3 2 3 1 3 2 3 นะครับ เล่น 2 รอบนะครับ วนนะครับ แต่ละคอร์ดนะครับ คอร์ด G ก็จะเล่น 2 รอบนะครับ คอร์ด G on F sharp คอร์ดที่ 2 ก็จะเล่น 2 รอบเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนนะครับ ต่อไปนะครับเป็นคอร์ดที่ 3 นะครับ ผมคอร์ดที่ 3 นะครับ เป็นคอร์ด E minor นะครับ คอร์ดที่ 3 ก็แค่ยกนิ้วชี้ออกนะครับ เป็นสาย 6 สายเปล่าๆเลยนะครับนะครับ การเกาก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ แค่เปลี่ยนคอร์ดเฉยๆ6 3 2 3 1 3 2 3 รอบแรก รอบที่ 2 6 3 2 3 1 3 2 3 นะครับ นะครับ คอร์ดต่อไปนะครับ คอร์ดที่ 4 นะครับ คอร์ดสุดท้ายนะครับ เป็นคอร์ด C นะครับ คราวนี้เบสจะอยู่ที่สาย 5 นะครับ ช่องที่ 3 นะครับ ใช้นิ้วกลางกดนะครับ สาย 5 ช่อง 3 ครับนะครับ การเกานะครับ ต่อไปนะครับ จะเกาเบสจะเกาใช้นิ้วโป้งเกาสาย 5 ก่อนนะครับ 5 3 2 3 1 3 2 3 รอบแรกนะครับ รอบที่ 2 กลับมา 5 เหมือนเดิม 5 3 2 3 1 3 2 3 นะครับ จบที่สาย 3 นะครับ แล้วก็วนกลับมาที่คอร์ดแรกนะครับ คอร์ดคือคอร์ด G นะครับนะครับ ผมจะเล่นทั้งหมดรวมกันให้ดูเลยนะครับ ทั้ง 4 คอร์ดนะครับ รอบแรกนะครับ รอบที่ 2 เปลี่ยนครับ รอบแรก 2 เปลี่ยน 2แล้วเปลี่ยนเป็นคอร์ด C แล้วก็วนกลับมาเหมือนเดิมนะครับ นะครับ นะครับจะเล่นวนอยู่แบบนี้นะครับทั้ง4คอร์ดนะครับเล่นวนไปเรื่อยๆนะครับเพื่อเพิ่มทักษะในการฝึกมือขวานะครับการใช้นิ้วเกานะครับ ให้เราคุ้นชินนะครับกับการเล่น picking นะครับ กับคอร์ดนะครับกับการวางมือนะครับแต่ละสายนะครับอันนี้ก็คือเบื้องต้นนะครับสำหรับผู้ที่ สนใจในการฝึกเกานะครับผมก็มาแนะนำนะครับ4คอร์ดง่ายๆนะครับเพื่อให้การฝึกของเพื่อนๆไม่น่าเบื่อนะครับ จะไม่เล่นคอร์ดเดียวนะครับเพื่อ เล่น4คอร์ดเพื่อให้เป็นทำนองเพลงนะครับคล้ายๆกับเล่นเพลงนะครับเพื่อให้การฝึกของเพื่อนๆไม่น่าเบื่อเกินไปนะครับ วันนี้ก็มาแนะนำกัน เป็นสั้นๆนะครับ pattern สั้นๆนะครับ4คอร์ดนะครับในการฝึกเกาฝึก picking นะครับผมก็ ให้เพื่อนๆเอาไปลองฝึกเล่นกันนะครับผมเพื่อ เล่นวนไปเรื่อยๆนะครับฝึกมือขวานะครับ นะครับผม ก็มาจบการนำเสนอแค่นี้นะครับผม ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมทุกคนนะครับผมสำหรับวันนี้ก็มานำเสนอเพียงเท่านี้นะครับขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะครับผมขอบคุณครับ